แม่ครับอะไรกันครับเนี่ยแม่
หมูย่าง คอหมูย่างน่ากินมาก
คอหมูย่างดูดิ
หมูย่างน้ำตกสั่งได้นะ
ปาติโต ท่านผู้ชมดูดิ
ฟ้า ต้องไม่พลาดแล้วมั้งนะ
ร้านนี้แบบ
กินอ่ะดูดิ
อลังแบบสุดๆดูดิ ดูแม่ค้าหั่นดูหอยแครงครับท่านผู้ชม
คอหมูย่างกี่ร้านโอ้โห
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชมดูความอลังการ
เอาไหม สักโลหนึ่ง หนูมาตลาดบางใหญ่ค่ะ
โอ้โห มาเป็นทะเลเลยนะครับนะ สุดครับร้านนี้บอกได้เลยลูกค้าต่อแถวยาวเลย โอ้โห ยอดอลังมากเลยดูดิ แหนม กระดูกหมูดูดิ โอ้ยโอ้ กินกี่วันหมดครับเนี่ยดูลูกชิ้น
ไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดาลูกชิ้น
ลูกชิ้นดูดินี่แม่
นู่นเลยนะ
ไปออกรายการปัญญาปันสุขมาแล้วนะร้านนี้ ปัญญา5 ดาวดูดิ
อ๋อรถไฟฟ้า
ดูทอดกันแบบนี้เลยท่านผู้ชม มันทอด เนี่ยครับ เขาหั่นมาแบบนี้แล้วก็ทอด เป็นมันคลุกเป็นมันคลุก
ที่พี่เป็น
ดูดิ โอ้อลังมากท่านผู้ชมเอ้ยดูดิดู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 ข้าวแกงแม่โอ้โห
เรียก นะ
ดูครับแกงส้มตักกันอย่างนี้ ดูครับกี่เมนูครับเนี่ย โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห เกือบ20-30 เมนูท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชม
บีดีสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครั
สวัสดีคร บวันันี้เรา
บ
พาท่านผู้ชมนะครับมาชิมของอร่อยอีกแล้วครับท่านฝั่งทางด้านโน้นเป็น
คุณท่านวิเกต
เซ็นทรัลเวสเกตตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางบัวทองนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชิม
ไม่รู้ว่ามีอะไรอร่อยบ้าง
ของอร่อย ที่ตลาด
บางใหญ่
เขาเรียกตลาดบางใหญ่
ใช่
นะครับท่านผู้ชมเป็นตลาดเย็นเป็นตลาดนัดบางใหญ่ มีของขายเยอะมากเลย
เราก็ยัง เรามาเดินอะไรสองรอบ
มาเดินไปแล้ว2 รอบแล้ว
แต่เดี๋ยวรอบนี้เราจะดูดีว่าร้านไหนมันแบบน่าเนอะ
ใช่ครับ ไป ตามไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมไป
ขอเดินดูก่อนขอเดินดูก่อน รถนะ
นี่นะครับท่านผู้ชมตลาดเขาก็จะอยู่ในอาคารด้วยนะครับ นี่หมูยงหมูยอนะครับก็จะยาวไปถึงเลยโน่นเลยนะครับอันนี้คือ
นู่นเลยนะ
อยู่ในร่มแล้วก็มี indoor outdoor ด้วยนะครับ ไป
ไป
ละลานตาบอกได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ละลายตาไม่เท่าไหร่หรอกละลายเงินเนี้ยสิ
ใช่ ดูท่านผู้ชม หางหมูครับร้านนี้หางหมูจัมโบ้
น่ากินเนอะน่ากินเนอะ
น่ากินน่ากินน่ากินเฮ้ยมีข้าวผัดกะเพราด้วย น่ากินมาก
เดี๋ยวมันยังมีอีกเยอะนะ
เดี๋ยว
ยังมีอีกเยอะนะ
มีเยอะนะโหนี่เป็นอาหารเหนือครับท่านผู้ชม
แม่เล็งไว้แล้วล่ะแม่อยากได้อันเนี้ย
นี่แคบหมูนี่เหรอ
เออเดินดูก่อน
ดื่มดกดูด
น้ำส้มเดี๋ยวเขาไปซื้อกรีด
ดื่มดกดูดน้ำส้มน้ำผลไม้ปั่น น้ำอ้อยปั่นนะครับ
นี่มาใหม่เนาะ นี่อะไรเนี่ยอย่าลืม
อย่าลืมต้มเลือดหมู40 บาทด้วยก็ทำน่ากินเนาะจัดร้านสะอาดสะอ้าน
อืม ใช่นี่ดูร้านแตงโม มีแตงโมหมูมีแตงโมด้วย
โอ้โหดูท่านผู้ชม น่ากินมากเขาปอกไว้แบบนี้เลย
เออ
หวานหวานฉ่ำๆ ไปลุยกันต่อดูไฟท่านผู้ชม อุ้ยคลิปเก๋ยูเรกา อ่ะยังก่อนแม่ นี่ก็จะเป็นทุเรียนนะครับหมอนทอง ลองกองก็มาเอ้ยหน้านี้หน้าลองกองนะแม่เนาะ
ใช่
ดูเงาะท่านผู้ชม มาเป็นกิ่งแบบนี้เลยมาเป็นกระแซงอย่างนี้เลยนะครับ50 บาท
ของจริงอ่ะ
หอม ไป ตรงนี้ก่อนแม่เนาะ
มีถุงตา
นี่ท่านผู้ชม
ตาเลยอ่ะ
ครับ
แต่ก่อนมาใจ
เผา มันๆร้อนๆแบบนี้เลยนะครับ
ชอบกินมาก
กล้วยเผา
กล้วยอะไรเขาเรียกกล้วยปิ้งกล้วยหักมุก
ใช่ครับ นี่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดินกันต่อครับ
เออ
แม่สะดุดอะไรอ่ะ
หลายๆอย่างแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหดูหมาล่าครับท่านผู้ชม
อุ้ยพริกหยวกน่ากินนะพ่อ
ดูดิ อลังการงานสร้างดูพริกหยวก
อยากกินอ่ะ อยากลองอ่ะ
อยากลองเหรอ เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวเดินไปก่อนไหมเดี๋ยววนไปมีอีก
เดินไปก่อนเดินไปก่อนโอ้โหดูท่านผู้ชม
แต่เมื่อกี้สะดุดพริกหยวกแล้วเนี่ย
อลังการงานสร้างมาก นะครับโอ้โหพิซซ่าก็มาเป็นแผ่นๆเป็นถาดๆเลยท่านผู้ชมดูดิ อบกันตรงนี้เลยพิซซ่าครับ ดูดิอลังมากท่านผู้ชมเอ้ย
ลูกค้าพิซซ่าขยับมาด้านนี้ได้นะคะ
ดูดินี่นะครับนี่นะครับไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อไปต่อเอาเดินไปก่อน
โอ้โหดูคนลุมท่านผู้ชม คนลุมครับคนลุม ดูดิ25 บาทชิ้นละ25 บาท
เอาไหม
5 บาทจ้าลูกค้า
โอ้โห สุดยอดเลยท่านผู้ชมเอ้ย ดูคนลุมเต็มเลยนะครับ
ถึงได้เหรอ
อ่ะไปกันต่อครับ
ชิมมัน
โอ้ยอลังการ
โอ้ดีแล้ว
มันจะเป็นยาวไปทางโน้นแล้วก็อ้อมมาทางนี้แล้วก็มาบรรจบกันที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนแม่ เดี๋ยวไปเส้นนี้ก่อน
เนี่ย
สัตว์เลี้ยง
โอ้หอยแครง
ดู ปาติโท
โลละ80 ครึ่งโล60
พี่แม่ ดูหอยแครงครับท่านผู้ชม โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชมดูความอลังการ
เอาไหม สักโลหนึ่ง
หนูมาตลาดบางใหญ่ค่ะ
โอ้โห มาเป็นทะเลเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวก็กลับแล้วรอแป๊บนึง
ดูลูกค้าสิดูลูกค้าเดี๋ยวท่านผู้ชมยืนรอเต็มไปหมดเลย
80ใช่ไหมครับ1 โล
นี่นะครับ มันสดมากมันอ้า
มัน ขายมันดีมากเลยนะขายสดเลยนะที่อื่นโลคือ200นะ
อันนี้แค่80 บาทเองนะแม่เนาะ
เออ
เออเป็นไปได้ไงก็ไม่รู้เนาะ
ดูดิพ่อร้อนๆเลย
ดูดิ โล80นะท่านผู้ชม
ครึ่งโล60
เออ ฮะ
น่าลองเนาะ
ครึ่งโลมันต้อง40ทำไมเขาขายครึ่งโล60
ไม่รู้
<laughs> ไปครับท่านผู้ชมดูลูกค้ายืนเต็มเลย
ไปดูตรงอื่นก่อนนะ
ไปไปไปโอ้โหนี่ของโปรดแม่เลยท่านผู้ชมเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
เรามาเจอแล้วนะครับ นี่ เอกอนันต์ดินแดงเนี่ยท่านผู้ชม
ตายแล้วมันน่า
ดูความฉ่ำ
โอ้ยเขามีหลายแบบ
ไม้ 10 บาทเลยนะคะ
ดูเนื้อดูหมูนะครับ มีไส้ด้วย
เดี๋ยว
ราดน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆเลยท่านผู้ชม
เอาเนื้อ
ไม้ละ10 บาทเองครับ
ไม้10 บาท
สุดจริงท่านผู้ชม เหมือนว่าเราเคยซื้ออย่างร้านเนี้ย
เคยครั้งหนึ่ง
แต่ก่อนตั้งอยู่ฝั่งโน้นไหมใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
แต่ก่อนตั้งอยู่ฝั่งทางด้านโน้นไหมครับ
ไม่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอแสดงว่าคนละร้านคนละร้านคนละร้านอ่ะ
ไหม
นี่จัดไปแม่
เนี่ยตรงมันๆกันเนาะ
นี่ครับ ของอร่อยมันอยู่ตรงนี้
ก็หมูไม้หนึ่ง
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
70 บาท
นี่แล้วกันนะ
ดูน้ำจิ้มเข้ามาเป็น หม้อหุงข้าวแบบนั้นเลยครับท่านผู้ชม
อืม
อ่ะ
ไส้อะไรอะคะ
เป็นไส้หมูครับใช้ไส้อ่อน
ไส้หมูมีไส้อย่างนี้ด้วยเนาะ
เอาออเดอร์ไปก่อนแม่ เดี๋ยวมันมีหลายอย่าง <laughs> วันนี้บอกเลยว่า
เดี๋ยวหยุดไม่อยู่อีก เดี๋ยวป๊าป๊าสแกนนะคะ
เป็นลมแน่ๆ ครับ
คนน้ำจิ้มเขาน่ากินมากเลย
ชมมีปลาช่อนเผาด้วยนะ
ว้าว
ร้านนี้ดูดิ นี่ ตัวบักเอกเลยนะครับเขาเรียกปลาขอปลาขอปลาช่อนใหญ่มาก
มีตัวเองเลยอ่ะ ก็ ใหญ่มากเลยอ่ะ
ปลาช่อนปลานิลนะครับ นี่ครับ อ๋อปลาช่อนอบเกลือ
ปลาช่อนอบเกลือ
ครับ
เดี๋ยวเดินมาอีกรอบ
ยอดสุดยอดสุดยอด ร้านเดียวกันกับขนมครกเนาะ
ร้านเดียวกัน
ก็น่ากินเนาะ
เอาไหมแม่
ขนมครกขนมครก
อุดหนุนได้นะคะ
นี่นี่นี่ขนมครกขนมครกขนมครก
เอารวมเลย
รวมเลย นี่ฮะจากเตาร้อนๆเลยนะครับ
ร้อนๆเลยจ้ะพี่
เห็นแล้วน่ากินมากเลย
มีกี่ไส้อะครับแม่ค้า
มีแค่สองไส้กับพ่อของหนูเป็นสูตรโบราณจ้ะ
อ๋อสูตรโบราณนะครับนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหกิน โหแล้วกรอบเลยนะ
ใช่ค่ะ
กรอบมากครับ ร้านเดียวกันกับปลาเผาเหรอครับ
ใช่ครับร้านเดียวกันกับปะค่ะ
โอ้สุดยอดครับแจ๋วเลย
ขนมครกสูตรโบราณ
สูตรโบราณ
ในตลาดบางใหญ่มีแค่เจ้าเดียวนะคะลูกค้า
เจ้าเดียวในตลาดบางใหญ่ด้วย
เดียวด้วย ปลาช่อนตัวใหญ่ดีจังเลยเนอะตัวเอง
ใช่ค่ะพี่แล้วก็ไม่มีขายด้วยนะร้านอื่นไม่มีมีของร้านนี้ร้านเดียว
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นปลาช่อนนะนี่เราเพิ่งเห็นร้านแรกเลย
ใช่ครับ อืม
อร่อยนะพี่เนื้อมันแน่นมากเลย
สุดยอดสุดยอด
สแกนจ่ายป๊า
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมใช่ครับ
เอาไปลง YouTube
ดูดูดูเขาหยอดท่านผู้ชม โบ๊ะบะ อืม
โอ้ย
ให้หยอดด้านนอกก่อนเนาะแล้วค่อยมาด้านใน
แซมแป้งมีสองตัว
อ๋อเหรอ
เป็นแป้งแล้วก็กะทิจ้ะพี่
อ๋อ
แป้งแล้วก็กะทิ
ใช่ค่ะของหนูมีแค่แป้งกับกะทิแค่สองอย่าง
โอเค ไปโอเคขอบคุณมากนะครับไปกันต่อไปกันต่อครับ
กระทะ
โอ้โหแม่อะไรกันครับเนี่ย
เอาเยอะเหรอกุ้งกุ้ง
ติดติดกันเลยดูดิท่านผู้ชมดูความอลัง
นี่กุ้ง
อะไรเนี่ย
มีร้านน่องไก่ไก่ทอดมีข้าวยำไก่แซ่บมีหมดทุกอย่าง
ไก่ทอด ไก่ทอดน่องไก่ ดูดิน่าจะเป็นซอสเกาหลีด้วยเนาะ
มีกุ้งด้วย ใช่
ดูท่านผู้ชม
ซอสเกาหลีซอสบาร์บีคิวมายองเนสมีหมด
ดูดิทำไมมันอลังขนาดนี้ชิ้นละ10 บาทเอง โอ้โหแม่เอ้ยสุดจริง
บอก
สุดจริง
ถ้าหยุดอยู่ตรงนี้
บอกเลยถ้าเกิดว่ามาตลาดนี้นะท่านผู้ชมตัวปิ
ปิด
แน่ๆนะครับ
นี่ยังไม่จบนะ
อันนี้ยังไม่ครึ่งทางเลยเพิ่งเริ่มนะครับเนี่ย
ยังไม่ครึ่งทางเพิ่งเริ่ม
ไป
ไป
กันต่อไปกันต่อ
คนนี้หิวแล้ว
<laughs> ดูครับขาหมูก็มาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม มากันแบบโอ้ยมาเป็นขาขามาเป็นน่องๆอย่างนี้เลย ยอด ไป
ไป
เนี่ยข้าวมันไก่ร้านนี้ ไก่ตอนสาขา2บางใหญ่ ดูดิครับดูตัวใหญ่ๆเน้น
สิ่งที่ชอบคืออะไรรู้ว่าเขามีตับ
ๆมีเครื่องในด้วยเนาะ
เดี๋ยวมาซื้อให้ลูกชาย
ดูดิ
มากินไอ้นี่อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวมาซื้อให้ลูกชาย
เหรอ โอ้ยแม่กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยเนี่ยอะไรที่ตาใจชอบกินเลย อร่อย
แม่ภูนะครับกล้วยปิ้งแม่ภู ดูดิกล้วยเข้ามาอย่างนี้ อันนี้มันกล้วยพันธุ์อะไรอะครับกล้วยป่าเหรอครับ
กล้วยหักมุกค่ะ
กล้วยหักมุก นี่ เสียบใส่ไม้อย่างนี้เลยท่านผู้ชม โอ้น่ากินมากครับ ดูเตาก็มี2ชั้นนะ ชั้นล่างกับชั้นบนนะครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชมครับ แม่ครับอะไรกันครับเนี่ยแม่
โหคอหมูย่าง คอหมูย่างน่ากินมาก
คอหมูย่างดูดิ
มัน
หมูย่างน้ำตกสั่งได้นะ
ปลาติโต ท่านผู้ชมดูดิ
ต้องไม่พลาดแล้วมั้ง
ร้านนี้แบบ
กินอ่ะดูดิ
อลังแบบสุดๆดูดิ ดูแม่ค้าหั่น
คอหมูย่างขีดละ 50
มีเป็นขีดแล้วก็มีเป็นน้ำตกด้วย ขีดเท่าไหร่นะ
ขีดละ50
50 บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะแม่เนาะ ดูดิ
เอากี่ชุด
โอ้โหท่านผู้ชมครับมันอะไรกันครับเนี่ย
นี่อย่าบอกนะว่ากิน
อิ่มเลยอะดูดิ คุณคอหมูแท้นะท่านผู้ชม
น่ากินเนาะ อุ้ยคอหมูแท้เลยนะตอนเนี้ย
ดูสีสันแบบ น่ากินมาก
จะหยุดอยู่
นะครับ
ไปเดินก่อนไหม
จะซื้อเป็นคอหมูก็ได้หรือจะซื้อเป็นสั่งเป็นน้ำตก
ก็ได้
ให้เขาทำให้ก็ได้นะครับ
อุ้ยปลาน่าลองชิมเหมือนกันนะ
สุดจริงไปแม่ไปต่อ
เพราะว่าเราเห็นเขาแบบ ไปเดี๋ยวอยู่ไม่อยู่
ทำน่ากินมาก นี่อะไรแม่
หนังไก่
หนังไก่ของชอบเธอเลย
มาแล้วต้องเอาแล้วแหละ
เป็นหนังไก่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปลายปีกไก่น่องไก่
ไข่ยังไงอะคะ เอาขีดหนึ่ง
เอาแล้ว นี่นะครับ ทอดกันอยู่ข้างหลังอะบึบปับบึบปับบึบปับเลย
กลับเลย
ทอดไปขายไปเนาะ
ดู
จ้า
กรอบเลยอะ
นี่ กรอบมาก
ชิมได้นะ
กรอบมากก็ชิมได้
เดี๋ยวเราชิมขอถึงชิมเลยจ้ะค่ะ
ใบมะกรูดชิมได้นะ
ป้าสแกนครับ
ไหนวัตถุ แม่หันหน้ามาทางนี้
อืม อร่อย
อร่อยมากไปสแกนข้าวแกงแม่โอ้โห ดูครับแกงส้มตักกันอย่างนี้ ดูครับกี่เมนูครับเนี่ย โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห เกือบ20 30 เมนูท่านผู้ชม
อันนี้ถ้าเราไม่มาทำธุระนะ
ดูมาความอลังมากโอ้โห ยอดเลยท่านผู้ชม
อุ้ยอันนั้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะผัดพริกแกงกากหมู
เออ
เนี่ย สุดยอด เยอะมากจริงเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
อลังจริงๆครับร้านนี้โอ้โห สุดๆนี่ครับโอ้ข้าวแกงต้องตั้งคู่กับขนมหวานนะแม่
นะ
ตั้งคู่กับขนมหวาน ไปกันต่อไปกันต่อท่านผู้ชมอลังจริงๆครับร้านนี้ เอ้ยตลาดนี้
มีอยู่ร้านเดียว
ครับ
เจอลูกไหนเนี่ย
ลูกไหนอ่ะ ลูกไหน
ลูกไหนลูกนี้แหละ
ลูกนี้ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะไปกันต่อครับ ดูครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นโอ้โหดูท่านผู้ชม เป็นอาหารอีสาน นี่ครับ ปลาดุกปลานิลนะครับทอดกันแบบนี้เลย นี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
คนเห็ดคนอะไรก็มีเนาะแม่ดูดิน้ำพริกก็ทำเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ อะไรกันแม่เนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะขนมจีบ
แม่มันตัวใหญ่ขนาดนี้
จีบต้มจ้า
ขนมจีบต้ม
จีบต้มโอ้ยมีกุ้งมีปูอัดท่านผู้ชม
อยากกินน่ะ เอากุ้ง
เอากุ้ง
ไปกุ้งสอง
กุ้งสอง
หมูสอง
หมูสอง
เลย
นี่ตัวใหญ่ๆตัวละ10 บาทล่ะครับ
ตัวละ10 บาททุกอย่างเลยจ้า
โอ้ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากท่านผู้ชม
กระเทียมราดหรือแยกจ้า
ดูหมูเขา มาเป็นถุงอย่างนี้เลยนะครับปั้นแล้วก็ ต้มกันตรงนี้เลย
มีซีฟู้ดแล้วก็
แย่ แล้วป๊าป๊า
ครับ
ก็มีซีฟู้ดกับชิโช
เอาเหรอ
ได้ทั้งสองนะ
เอาได้ทั้งสองแล้วทั้งสองเลยค่ะ
อ่ะจัดไปครับ
อุ้ยเห็ดเข็มทองอันใหญ่นี่เนาะ
ใหญ่อร่อยด้วยนะ
ดูดิท่านผู้ชม
อิ่มด้วย
เบลเลอร์เลย
เอาสแกนค่ะ
กุ้งใหญ่นะกุ้งหนุน
นู่นกุ้ง
กุ้งใหญ่ด้วย
นู่นกุ้งเป็นตัวเลย
เออ
แล้วโชว์หน่อยครับ
ไม่ได้มีแต่หาง
โอ้ดูดิท่านผู้ชม
กุ้งเป็นตัวเลย
นู่น
นี่
10 บาท
ใหญ่มาก อ่ะ
หาไม่เจอแบบเนี้ย
หาไม่เจอครับ ชื่อร้านชื่ออะไรครับ
ขนมจีบไส้ทะลักจ้า
อ๋อขนมจีบไส้ทะลัก
แก่แล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมดูดิ ใครที่ชอบเป็นแบบน้ำพริกนะครับนี่
เนี่ยเขารีบบอกมาเลย
30 บาททุกเมนูท่านผู้ชมเอ้ยนี่พ่อค้า นี่ครับ
ผู้หอมเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราไม่ได้แบบเอาจานมาเนาะ
เออใครที่ชอบแนวแบบน้ำพริก
ถ้าเราไม่ได้มาทำธุระ เราก็ซื้อกลับไปกินบ้านได้ ได้ป่ะล่ะ
ครับไปกันต่อ
อ๋อในพิซซ่าผัด
อันนี้เป็นพิซซ่า
เหมือนกันเหมือนกันเนาะ
เออ มีหลายแบบหลายแนวเนาะ
ว่าซื้อไปให้น้องต้าจะเสียไหม โอ้
นี่ครับปูดองปูดองปูดองเนี่ย
อะไรบอกได้นะคะ
ตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ไป นี่แม่ ไปออกรายการปัญญาปันสุขมาแล้วนะร้านนี้ ปัญญา5 ดาวดูดิ
อ๋อรถไฟฟ้าลูก
ดูทอดกันแบบนี้เลยท่านผู้ชม มันทอด เนี่ยครับ เขาหั่นมาแบบนี้แล้วก็ทอด เป็นมันคลุก เป็นมันคลุก
ที่เป็น
ดูดิ โอ้อลังมากท่านผู้ชมเอ้ยดูดิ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  ดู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  โอ้แบบนี้เลยครับนี่ขายดีมาก มันจะเป็นผงนะครับ
เดี๋ยวเขาเขียนสโลแกนไว้ด้วยนะพ่อร้านนี้
ยังไงแม่สโลแกนยังไง
อร่อยชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า
โอ้จริงดิ <laughs> แล้วก็เขย่า ดูนะครับ
มันเหรอ
เป็นมันครับ ชุบแป้งทอดแล้วก็มี เขย่าครับ ดูดิ อัดลงไปในถุงครับ โอ้ สุดยอดไปแม่ไปต่อ
ไปทางไหนอะ
เดี๋ยวอ้อมไปทางนู้นกัน
ไปทางนู้นนะอ่ะไป
ท่านผู้ชมครับ
เปรี้ยวไหม
เป็นสายกันอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอ้โห อลังการงานสร้างเอาไหมแม่
มันมีแบบเปรี้ยวมีแบบเปรี้ยวไหมอะคะ
เปรี้ยวหน่อยๆเปรี้ยวหน่อยๆอ๋อเอาไหมอ่ะลองดู
เปรี้ยวหน่อยๆเอาไหมลองไหม เอาชุดหนึ่งค่ะ
นะครับ
มีเท่าไหร่คะ20ไหม20ค่ะ โอ้โหไส้กรอกก็มาเป็นสายพานเลย
มาเป็นแบบโอ้โหอลังมากครับท่านผู้ชม
แล้วดูผักเผือกเขาดีอลังการมากเลยอ่ะ
แสดงว่าขายดี หมดไหมครับเนี่ยที่ห้อยๆไว้อะครับ หมดนะครับโอ้โหแสดงว่าขายวันหนึ่งหลายพันลูก นี่นะครับ สุดยอด นะดูกันชัดๆอีกทีท่านผู้ชม
ว่าระวังทุกคน
ดูท่านผู้ชม ร้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวซี่โครงหม
หมูทอดูซี่โครงหมูดูดิ
น้ำพริกปลาร้าตับ
น่ากินมากน้ำพริกปลาร้าตับ
หมูทอดอะไรเงี้ย
ดูเขาทอดใส่หม้ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นกิ๊บเก๋ดี เนี่ยครับลงไปในหม้อแบบนี้เลย เคยเห็นแต่ทอดในกระทะเนาะ นี่แม่ตุ๊บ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  โอ้ย สุดยอด แป๊บเดียวเหลืองเลยท่านผู้ชม
ก็มันเอาความร้อนไง
มันน่าจะอมความร้อนได้ดีกว่ากระทะ
เอาความร้อนแล้วมันดีกว่า
นี่ แล้วก็คนคนอย่างนี้เนาะ โอ้แต่ซี่โครงน่ากินมาก แม่ดูฉ่ำมากเลย
ขีดละสี่
ดูดิ
ขีดละ40
ขีดละ40เองเนาะ โอ้ยดูดิท่านผู้ชมอ่ะไปกันต่อแม่
ออกทางนู้นไหม
เดินไปตรงโน้นทางโน้นเลยไป แม่เดินผ่าน 3G
ไม่จีปุ่ม
3 จีน
จีปุ่มจีซอนจีหลี
<laughs> จิปผมจิซอน จิปผมเนี่ยครับ 3G ครับท่านผู้ชมนายวีแมลงทอด อ่าวปลา ไป
มันย่างกับเราเลย
โอ้โห
กินกี่วันหมด
กินกี่วันหมดครับเนี่ยดูลูกชิ้น
ไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดาลูกชิ้น
ลูกชิ้นดูดิ
ลูกชิ้นใหญ่จริง
เบลเลอร์เลยท่านผู้ชม ดูดิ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  ใหญ่อลังการมากเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย
จ้า ลูกชิ้นทำเองลูก
ทำเองเหรอครับแม่
จ้ะ
โอ้ยนี่ไม้เท่าไหร่อะครับ
ไม้
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อันนี้20จ้ะ
20 บาทโอ้ท่านผู้ชมแล้วไม้ใหญ่อย่างเงี้ยแม่เท่าไหร่
อันนี้10 บาท 50จ้ะ
50กินอิ่มกันทั้งอำเภอท่านผู้ชมเอ้ย 50 บาท
ใช่ลูก ลูกชิ้นทำเองก็เลยขายถูกลูก
โอ้ทำเองนะแม่เนาะก็เลยขายถูกได้นี่ ดูน้ำจิ้ม โอ้นี่ไง
เนี่ย
ที่ย่างมาแล้วเนี่ยแม่เอ้ย
ไปแล้ว
จ้ะ
ไม่ไหว
โอ้โห
ทำทุกอย่างไส้กรอกอีสานก็มี
ยอดดูน้ำจิ้มแกโอ้ยน่ากินมากเลยท่านผู้ชม นี่แกขายคนเดียวเลยนะเนี่ย
ขายคนเดียวทำเอง้ขายเองจ้ะ
โอ ยแม่ทำคนเดียวขายเองเหรอแม่
จ้ะ
แม่นักเลงมากเลยเนาะ
นักเลงพอจ้ะ
ทำเองนักเลง สุดยอดนี่ทั้งลวกทั้งโอ้
อร่อยแสดงว่าน้ำจิ้มอร่อย
ยำย่างทอดลูก
ยำย่างทอดครบเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
แม่ชื่ออะไรเนี่ยร้านแม่ชื่ออะไรครับ
ขายลูกชิ้นหมูยักษ์ลูกไอ
โอ
ลูก้ชิ้นหมูยักษ์
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ
นี่
แซ่บอย่าบอกใครเลย
แซบอย่าบอกใครด้วยเป็นยังไงล่ะ แม่
ลูกชิ้นยักษ์
ยอดนี่
บางใหญ่
ลูกชิ้นยักษ์บางใหญ่นะครับท่านผู้ชมอลังจริงๆดู
กินวันนี้จะหมดตอนไหนเนี่ย
คือต้องถ้าจะกินเนี่ยต้องคิดหนักว่า
ต้องมาที่นี่เลย
ผู้จะกินหมดไหม
หมดไหม
ที่อื่นไม่มีมีที่นี่ที่เดียว
แต่หอมอยู่นะหอม
<laughs> อันนี้ซื้อคนเดียวเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> นึกว่ากินคนเดียว
พี่มากินประจำไหมคะ ค่ะถ้ามาบางใหญ่นะคะ
ก็จะ
อ๋อเหรอแสดงว่าอร่อยเลยอร่อย
ต้องร้านนี้เลยนะ ต้องร้านนี้ต้องร้านนี้
พอได้ลูกพอได้แล้ว
พอได้พอได้ไม่ถึงขั้นอร่อยถ่อมตัวอีกต่างหากนะธรรมดาที่ไหนเนี่ย
เอาแล้วไง
โอ้สุดยอด จริงๆแล้วอยากจะลองอันนี้มากเลยแม่
โอ้ไม่ไหว
นะแม่
เป็นไรวันหน้าก็ได้ค่ะ
ไม่ไหวกลัวไม่หมด
ฮะ
กลัวไม่หมด
ไม่หมดเหรอแม่
วันหน้าค่อยทานก็ได้นะ
ไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
โอ้โหดูน้ำจิ้มกันดิ
โอ้ยอยากจะลองอันนี้จังเลยอ่ะ
โอ้โหมันจะกินเอาลูกใหญ่ๆนี้ก่อนไหมไม้ไอ้นี้ก่อนไหม
ฮะ เอาไม้นี้ก่อนเหรออ่ะแม่เอาไม้นี้ผมไม้หนึ่งครับเดี๋ยวจะให้
ไม้หนึ่งนะ
ครับผม จะให้ภรรยาผม
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับชิมให้ดูตรงนี้เลย
ต้องไปสรรหาเนาะ
แม่ฟ้าบอกว่าชอบใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม
นี่ถ้าเอาไปทำสองไม้เนี่ยไปทำก๋วยเตี๋ยวนี่คือพอดีเลยนะหม้อนึงเลย
อิ่มเลย นะครับโอ้โห ดูความฉ่ำของร้านแม่แก
ฉ่ำๆนะ
ฉ่ำๆเลย ยอด
ขายคนเดียวลกไปหมดเลยลูก
ขายคนเดียวเลยแม่
เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง
ขายคนเดียวรวยคนเดียวเลย
เอาเงินไว้ก่อนขอบคุณค่ะ
เอาเลย
ครับผมมาแม่ชิม
สาธุลูก
ท่านผู้ชมเอาพ่อถือให้ตรงนี้
เอาลูกมาก็จะแบบร้อนก็ร้อนเอามาทางนี้มา
อ่า ร้อนก็ร้อนอ่ะแม่อ่ะ
สันเนาะ
สรรหา
ไม่ใช่ไอ้เนี่ย
ไอจะชิมไอ้ลูก50 บาทก็
ไม่ทำ
เกรงใจลูก เอา20ไปก่อนแล้วกัน
อ่ะมาปั๊มมาใกล้
โอ้โห
เอาข้างบนแล้วกันนะข้างบนนะมันไม่ถนัดนี่เลยนะ อืม เนื้ออร่อย
อร่อยนะน้ำจิ้มเป็นไง
อืม น้ำจิ้มดีมากเลยนะ
ดีมากเลยเนาะ
เปรี้ยวๆเผ็ดๆไม่อร่อย
โอเคสุดยอดครับ การันตีโดยแม่ฟ้าไปลุยกันต่อแม่ไป
อืม อร่อย ไป
นี่แม่ ต้มอะไรเนี่ย เครื่องในหมูเหรอ
ข้างในหมูเนื้อ
โอ้ยเนื้อขีดละ40 บาทมีหมูมีเนื้อนี่
เอามีลาบเป็ดลาบหมู
มีลาบเป็ดด้วย
อืม
อ่ะไปกันต่อครับ โอ้ย นี่ครับตลาดเขาก็จะอ้อมกลับมาทางด้านนี้ นะครับ อ้อมมาอ้อมมาแล้วก็จะไปบรรจบกัน โอ้โหดูร้านนี้ครับท่านผู้ชมสับกันปึ๊กปักปึ๊กปักเลยนี่ ขายเป็นไก่เทริยากินะเนาะ
อุ้ย
ชุดอย่างนี้นะครับ
ไอ้ตรงข้ามเนี้ยน่าสนใจ
นี่ โอ้ยแหนมครับแหนมร้านนี้เป็นแหนม แหนมคลุกแหนมคลุก
เออเรียกพ่อแล้ว
ดูท่านผู้ชม มาเป็นถุงแบบนี้เลยแม่อลังมากเลยดูดิ แหนม กระดูกหมูดูดิ
อืม
โอ้ย
เด็ดจริงๆนะ
ถุงเท่าไหร่เนี่ย20 บาทเอง
ก็ละ120
ก็ละ120หรอ ดูดิท่านผู้ชม โอ้
ร้อนร้อน
ยอด นี่นะครับเดี๋ยวเราก็อ้อมย้อนกลับมาเนี่ยไปบรรจบกันที่ตรงโน้น นะแม่เนาะ อ่ะมาตรงนี้ก่อนแม่มาตรงนี้ก่อนเอาไหม เอาไหม ดูดิ นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดอะแม่ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะสดหากินยากนะแบบนี้
ทำน่ากินมาก
original กระเพาะปลา
กระเพาะปลาก็มานะครับท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยถุงละ20 บาทเองแม่
เราไม่มีที่นั่งกิน
ทำไมขายถูกจังเลยครับ
ปัญหาเราไม่มีที่นั่งกิน
ตลาดนี้ขายถูกมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
ดูดิ ปลาดุกปลาทูโอ้เนื้อทอดเนื้อแดดเดียว ทอดกันแบบนี้เลยท่านผู้ชม ดู โอ้โห ร้านนี้ดูดิครับ ยำแหนม ยำแหนมดูลูกค้า ยืนรอดูกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ผู้ชม ดูก่อนนะครับ โอ้โหขยำกันแบบนี้เลย ดูครับดูความอลังการ ดูแม่ค้า
ได้ละเป็น100นะสองชุด แล้วก็ต่อหน้าร้านก่อนใช่ปะ
ดูคล่องมาก
สักครู่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าแป๊บนึงนะจ๊ะ ต่อไปจ้า
ยำแหนม ปลาทูกุ้งหมูยอค่ะ
ยำแหนมใช่ไหมแล้วก็ใส่ กุ้งกับหมูยอด้วยเป็น70นะเผ็ดไหมเอ่ย
เผ็ดกลางค่ะ
ได้ค่ะ
นะครับแหนมอัดลงไป
แม่ค้าใช้มะนาวเทโร100% นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
100% 100% เนี่ย
ส่วนมากกุ้งนี่จะมีเมนูอะไรบ้างอะคะ
มียำใส่ยำแหนมก็ได้จ้ะใส่ยำขนมจีนก็ได้จ้ะ บอกได้แม่ค้าก็บวกตังค์เพิ่มไปเท่านั้นเอง
สุดครับร้านนี้บอกได้เลยลูกค้าต่อแถวยาวเลย โอ้โห ยอด นี่บาร์บีคิวครับท่านผู้ชม อลังการ อันนี้เป็นร้านขายน้ำพริก
ลูก60 บาทจ้า
โอ้โห ดูเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย ตายตายแน่ๆงานนี้ กระพงทอดก็มาเป็นตัวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เรามาบรรจบกันแล้วแม่เอ้ย
จบแล้ว
แม่น้ำสองสาย
มัน
มาบรรจบกันที่ตรงนี้
ตามที่เรา
นะครับ
ก็ของกินเยอะนะ
โอ้เยอะมากละลานตาไปหมดเลย
ไม่ถูกเลยแหละ ถ้าใครอยากตามรอยเรามาตามมาในตลาดบางใหญ่
ตลาดบางใหญ่ตรงข้าม Central Westgate บางบัวทองนะครับ
ของกินเยอะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวัง
เป็นตลาดเย็นนะท่านผู้ชม
ตลาดเย็น
ที่จอดรถก็หาจอดเอานะครับ มันอาจจะลำบากจอดลำบากนิดนึง
เมื่อกี้เรา
แต่ก็มีอยู่
แต่ก็มีอยู่
โอเคเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราพาไปกินของอร่อย
เจอกันเจอกัน
เจอกัน
ไปครับ บ๊ายบาย